ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Hayday ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ อยู่กับช่อง Patcharapol 79 นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณเมื่อวานนะ น่าจะเมื่อวานแหละมั้ง <laughs> ก็มีอีเวนต์ระดับโลกมาใหม่นะ เป็นรถกระบะระดับโลกก็ไม่ต้องอธิบายนะครับ ก็คือส่งรถกระบะ ตามที่แบบเขากำหนดไว้ให้นะ มันก็จะขึ้นไว้ว่าเวลาเราส่งได้คันนึงอ่ะ มันก็จะขึ้นแบบ ขึ้นเป็นเลขขึ้นไปเรื่อยๆนะว่าเราต้องทำเท่าไหร่ ก็ระดับโลกนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ได้เล่นเลยทำไปแค่3รอบ แต่รอบแรกก็คือ6นะครับ เอ้ย รอบแรกคือ3รอบ2คือ6แล้วก็ของรางวัลก็ตามภาพเมื่อกี้เลยนะครับ ของรางวัล ก็ต้อง ถ้าเผื่อเราทำเสร็จคนเดียวเราก็ต้องรอคนอื่นทำให้ครบด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำเสร็จแล้วเราก็ได้เลยนะ เขาจะให้เราตอนเมื่อตอนแบบยอดถึงนะ ก็ หลายหลายล้านอยู่นะครับ หลายสิบล้านอยู่นะ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูกิจ อันใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ เข้ามาก่อนไออันเมื่อกี้2วันนะ ก็จะเป็นแฟร์นะครับ เหมือน อะไรอะ เหมือนอารมณ์เหมือนตลาดเหรอ เหมือนส่งรถนะครับ อารมณ์คล้ายๆส่งรถนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะไวกว่าส่งรถนะครับ แล้วก็ใช้ของค่อนข้างที่จะแบบ โหดมากเลยนะ นั่นแหละครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกิจของมันกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือวันที่2นะ ผมก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยครับ บินเขาก็จะขึ้นมาเป็นขนมปัง1ก้อนนะ เราก็ส่งขนมปังไปแค่นั้น เราก็จะได้ริบบิ้นมา แล้วริบบิ้นที่เราได้มามันก็จะขึ้นทางขวานะ รอทางขวานะครับ 900 วันหนึ่งเต็ม 900 นะครับ พอทำริบบิ้นถึงตามที่กำหนด เราก็จะได้ของรางวัลตามภาพนะ แล้วก็จะมีโบนัสเกมโบนัสนะครับ เป็นเกมบิงโกนะ อันเป็นแบบ สี่เหลี่ยมๆเหลืองๆนะ อันนี้คือรางวัลถ้าเราทำครบ6วัน คือห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดนี่ ถ้าพลาดนี่น่าจะเสียเพชรนะ จากครั้งที่แล้วนะ ครั้งที่แล้วเสียเพชรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับกิจกรรมใหม่เข้ามา2กิจกรรมใกล้ๆใกล้ๆกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> ก็มันเป็นกิจกรรมที่มันอธิบายไม่ยากนะครับ ก็มันเล่นง่ายนะ ก็แค่กดส่งรถ แล้วก็ส่งบิน กดส่งบินแค่นั้นไม่มีอะไรเลยครับ กิจนี้ง่ายๆ ก็แค่จะต้องมีเวลา ผลิตของหรือว่าซื้อของจากแม่ค้าอะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องเตรียมตัวกันไว้นะ ก็คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ มาไวไปไวนะ <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ